หลังจากที่ผมได้ปูพื้นฐานไป สาม อี พี แรกแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ความสำคัญในการปักผัง แล้วก็แนวทางวิเคราะห์ในการที่จะปักผังนะครับ ใน อี พี ที่สี่นี้นะครับ เรามา เริ่มขั้นตอนในการปักผังกันเลยนะครับ ก็โดย แนวทางของผมนะครับ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับแนวทางของท่านอื่นๆนะครับ ก็ลองดูของท่านอื่นๆ เปรียบเทียบดูด้วยก็ดีนะครับ ในแนวทางของผมในเวลาที่ผมจะปักผังเนี่ยผมจะเริ่มต้นจาก การกำหนดหมุดที่ดินก่อน เพราะว่า เมื่อเรารู้ หมุดที่ดินที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เพราะว่าเราต้องใช้แนวของขอบที่ดินเป็นตัวอ้างอิงในการวัดระยะต่างๆนะครับ เวลาที่เราหาหมุดที่ดินได้แล้วเนี่ย เราก็ขึงเชือกไว้นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวนี้เส้นเชือกเนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะใช้อ้างอิงในการวัด ครับ ทีนี้ ผมจะให้เห็น ภาพรวม นิดหนึ่งก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้ได้นึกภาพออก เพราะว่าถ้า ถ้าพูดไปแล้วบางครั้งมันนึกภาพตามไม่ทันเนี่ย คือลักษณะขาผังเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อ่าเนี่ยคือเวลาเราปักขาผังในการเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นในการเริ่มปักผังมันจะเริ่มต้นจากการวางขาผัง นะครับ อยู่ อ่า ลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการขึงเชือกนะฮะขึงเชือกให้มันมีเชือกสองเส้นนะตัดกันเป็นลักษณะนี้ เชือกตัวนี้ยังไม่ได้มีผลอะไรกับกับตัวตำแหน่งของของอาคารตำแหน่งของฐานรากครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว เส้นเชือกที่จะหาที่จะหา มุมฉากนะครับ หาฉากของบ้าน ครับ อ่าทีนี้ อ่าเราก็ มาค่อยๆ พอเราเห็นภาพว่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แล้วเนี่ย เราก็จะพอ จะวิเคราะห์ได้วางได้ว่าเราจะเริ่มวางขาผังจากมุมไหน เราจะให้มุมตัด มุมฉากของเนี่ยมันอยู่ตรงมุมไหนเนี่ยเราก็จะได้วางแผนในการวางขาผังถูก ครับ อ่ะทีนี้เราก็เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับพอเรารู้ขอบที่ดินแล้วผมก็เริ่มวางขาผังขาผังตัวอาคารเนี่ยที่ผมจะสร้างมันอยู่มุมนี้ ครับเราก็จะเริ่มปักขาผังที่บริเวณนี้แล้วขาผังผมก็จะล่นเข้าไปจากที่ดินฮะเพื่อให้มันพ้นแนวที่ที่เขาจะทำรั้วพอเวลาที่เขาทำรั้วเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมารื้อผัง ของผมนะครับ ทีนี้พอเราปักขาผัง ในสองมุมตรงนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีขาผังอีก อ่ามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ พอพอเราได้ขาผังอ่ะนี่คิดง่ายๆว่าเราได้สี่สี่มุมตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจว่าทำไมไม่ไม่ตีทีเดียวให้มันเสร็จไปเลยหรืออะไรเลยนะครับที่ที่ผมเลือกวิธีนี้เนี่ย อ่า มันมันมีเหตุผลอยู่คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายความต่างนะครับในของวิธี ของท่านอื่น ให้เปรียบเทียบกันให้ดูนะฮะว่าแนวคิดของ ที่ปักแบบนี้มันเพราะอะไร อ่ะพอเรามีขาผังเนี้ย อ่าลำดับต่อมาเราต้องถึงเชือกที่มันเป็นเส้นหลักก่อนนะครับตัวผมผมจะเรียกว่าเส้นเส้นหลัก ครับอีกเส้นอีกเส้นหนึ่งที่มันที่มันจะเกิดขึ้นตรงเนี้ยผมจะเรียกว่าเส้นปรับฉากใน คนท่านอื่นๆเรียกเรียกว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ไม่ทราบนะครับแล้วแล้วแต่แต่ตัวผมผมจะเรียกโดยความเข้าใจผมว่าเส้นส้มเนี่ยคือเส้นหลักแล้วเส้น ตัวสีฟ้าอ่อนๆเป็นเส้นปรับฉาก ทีนี้ในการขึงเส้นหลักเนี่ยเส้นหลักเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ไม่ได้ขยับละมันจะเป็นนิ่งตายตัวฉะนั้นเส้นหลักเนี่ยในการเกณฑ์พิจารณาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะให้มันเป็น เส้นของที่มันเป็นฝั่งหน้าบ้านอ่าหรือหรือฝั่งหลักที่เราจะให้มันขนานนะฮะไปกับที่ดินนะฝั่งไหนนะครับอย่างกรณีเนี้ยฝั่งทางนี้เป็นฝั่งถนนนะครับตัวหน้าบ้านที่มันหันมาทางถนนเนี่ยก็อยากให้หน้าบ้านเนี่ยมันขนานไปกับเส้นถนนฉะนั้นการกำหนดเส้นหลักของผมผมก็จะเลยกำหนด ทางฝั่งที่มันเป็นถนนทีนี้คำว่าขนานไปกับถนนเนี่ยมันทำยังไงมันถึงขนานนะครับก็ด้วยการนะฮะด้วยการนะ ผมก็จะวัด ตัวจากขอบที่ดินวัดเข้าไประยะในการวัดเข้าไปเนี่ยมันไม่มีเกณฑ์ตายตัวนะครับบางคนก็ เออหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรแล้วแล้วแต่นะครับแล้วแต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วเราจะ พอนึกไปได้เองว่าเราควรจะวัดเข้าไปที่ประมาณเท่าไหร่นะอย่างผมเนี่ยผมก็จะเลือกวัดที่ประมาณสองเมตรไว้ก่อน ในเมื่อหัวหนึ่งเราวัดสองเมตรนะครับการที่จะให้เส้นมันได้ขนาดเนี่ยอีกหัวด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องวัดเข้าไปสองเมตรเช่นเดียวกันนะครับในเมื่อหัวกระท้ายเนี่ยมันวัดเข้าไปเท่ากันเส้นเชือกที่ขึงเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นที่ขนานเป็นเส้นที่ขนานไปกับถนน อ่ะทีนี้เราก็เท่ากับเราได้เส้นหลักละ เส้นต่อมาเนี่ยผมจะเรียกมันว่าเส้นปรับฉากนะครับ เส้นปรับฉากเนี่ยผมเลือกมุมฉากของผมเนี่ยของตัวอาคารเนี่ยผมเลือกที่จะหาตรงมุมนี้จุดเริ่มต้นของมันนะผมผมเลือกที่จะหาตรงนี้ผมผมสะดวกของผมตรงนี้ อ่าผมก็ อ่าเริ่มต้นจากการขึงไปก่อนนะครับขึงเชือกขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับโดยที่จุดเริ่มต้นเราให้อยู่มุมฝั่งนี้ใช่ไหมฮะอย่างเนี้ยผมก็อ่ะกำหนดมาเหมือนเดิมให้วัดจากจุดตรงเนี้ยเข้ามาสองเมตร อ่าเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตอกตะปูไว้แล้วก็ขึงเชือกไป แล้วขึงมาผมก็ตอกตะปูเลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ผูกเชือกไว้โดยที่สังเกตไหมว่าผมไม่ได้วัดอะไรเข้ามา อ่าว่าว่าจะต้องวัดสองเมตรเท่ากันไม่ไม่นะครับไม่ต้องเพราะว่าเส้นเนี้ยมันจะเป็นเส้นปรับฉาก เส้นปรับฉากหมายความว่าเส้นเนี่ยอ่าตำแหน่งตัวเนี้ยมันจะเคลื่อนเข้าหรือเคลื่อนออกไปซ้ายหรือไปขวาเนี่ยจนกว่านะครับจนกว่ามุมเนี้ยมันจะได้มุมฉากฉะนั้นฝั่งเริ่มต้นเราอาจจะวัดเข้ามาเพื่อกำหนดให้มันมีจุดของมันจุดหนึ่งก่อนนะครับแต่ฝั่งปลายเนี่ย ดูเล็งใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วก็ ต่อผูกไปเลย นะฮะแล้วก็ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนของการ หามุมฉากก็คือเราจะมาหา ตรงเนี้ย มุมตรงเนี้ยยังไงนะฮะให้มันได้มุมฉาก นะครับอ่าทีนี้ ทีนี้นะครับ อ่าโดยทั่วๆไปนะฮะโดยทั่วๆไปเนี่ย ถ้า คนไม่ไม่เข้าใจในในเรื่อง ในเรื่องความสำคัญของตรงเนี้ยหลายๆท่านเนี่ยก็ยังหาผิดอยู่นะฮะผมจะเรียกผมจะเรียกตรงจุดเนี้ยว่าฉากชาวบ้านนะฮะฉากชาวบ้านในที่นี้หมายความ อันนี้คำคำของผมเองนะคือบางคนเนี่ยก็จะใช้ อ่า กระเบื้องแผ่นเรียบหรือว่าไม้อัดเนี่ยนะครับมามาวางทาบไปกับเส้นหลัก นะครับแล้วพอพอได้จุดเนี่ยก็ปรับเส้นสีฟ้าเนี่ย นะฮะสังเกตนะปรับเนี่ยให้มันให้มันขนานไปกับ ขอบของกระเบื้องแผ่นเรียบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นความเข้าใจว่ากระเบื้องตรงเนี้ยมันได้มุมฉากซึ่งเข้าใจถูกนะครับตรงนี้เข้าใจถูกแล้วมุมของกระเบื้องหรือไม้อัดเนี่ยกระเบื้องแผ่นเรียบหรือไม้อัดที่มาจากโรงงานมุมพวกนี้ก็จะได้ฉากมาอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้อ่าเราก็เลยอาศัยมุมฉากตรงนี้เพื่อที่จะมาหาแนวนะครับแต่นะครับผมผมแต่ ให้ให้ฟังนะครับว่ามันไม่ควรใช้นะครับอีกอันนึงคือใช้ฉากเขาเรียกฉากตรงนี้เขาเรียกฟุตฉาก ครับเขาเรียกฟุตฉากก็คือฉากเล็กๆเนี่ยมีความยาวตรงนี้อยู่ประมาณสามสิบเซนแล้วก็ขามันตรงนี้น่าจะอยู่แค่ประมาณสักสิบเซน ก็เอาฉากตรงนี้ภาพแล้วก็ดึงเส้นเชือก นะครับในขั้นตอนตรงนี้แล้วก็วิธีเนี้ย ไม่แนะนำเลยนะครับก็คือ คือถ้าพูดกันตรงๆก็อย่าหาทำเลยนะครับวิธีนี้เพราะว่ามันจะทำให้บ้านเนี่ยมี โอกาสที่จะ เฉียงนะบ้านเอียงเนี่ยสูงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันเอียง อ่า เวลาเราหาจริงเนี่ยเนี่ยเราสังเกตว่าอ่ะด้านนี้เราขนานไปกับเส้นหลักใช่ไหมเราก็จะปรับเส้นเส้นเนี่ยให้มัน ให้มันได้กับ อ่า กับมุมฉากตรงนี้ใช่ไหม ผมยกตัวอย่างนะว่าสมมติว่าการหาของเราเนี่ยมันเพี้ยนไปผมจะวัดให้ดู เนี่ยขนาดคอมพิวเตอร์จับเนี่ยมันยังบอก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยเหมือนเหมือนว่าเนี่ยถ้ามองไกลๆมองเนี่ยมันมันเหมือนมันได้มุมฉากใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ให้ดูนะว่ามันต่างเนี่ย ผมขึงเชือกขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง เชือกเชือกเส้นนี้เนี่ยมันมันจับด้วยโปรแกรมนะ จับมันจับด้วยโปรแกรมเส้นเส้นที่มันขึ้นเส้นสีเขียวเนี่ยคือเส้นที่ได้มุมฉากนะ ถ้าถ้าผมเลื่อนออกไปทางอื่นเนี่ยที่มันไม่ใช่จุดที่เป็นมุมฉากมันจะไม่ขึ้นเส้นสีเขียว อ่าฉะนั้นจุดที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นมุมฉากอันนี้คือมันจับโดยคอมพิวเตอร์นะคือผมจะจับเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า อ่ะเราจะสังเกตว่าอ่ะผมขึง ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับจะสังเกตใช่ไหมว่าเส้นเส้นดำตรงเนี้ยที่ผมขึงขึ้นมาใหม่ตรงเนี้ย มันมันจะได้มันจะได้ฉากตามเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าเรามองไกลๆเนี่ยมองมองลักษณะคือเส้นสีดำกับสีฟ้าเนี่ยแทบแทบจะมองไม่ออกคือมัน มันจะเรียกว่ามันล้ำกันไปน้อยมากนะในในระยะตรงเนี้ยคือน้อยมากแต่เราลองมาดูปลายทางมันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปลายทางมัน จากจุดนี้นะครับ จุด จากจุดเริ่มต้นเนี่ย นะครับไปถึง จุดปลายทางเลยนะฮะอ่ะผมเอาที่ตะปูตัวนี้เลยครับ อ่ะผมวัดระยะให้ดูนะครับว่านี่ จากจุดเริ่มต้นเนี่ยระยะทางมันไปเนี่ยสิบห้าเมตร นะฮะสิบห้าเมตรสามสิบไปจนถึงเนี่ย นะครับเราลองมาดูนะครับเส้นสีฟ้ากับสีดำลองมาดูความต่างนะตรงจุดเริ่มต้นนะตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยแทบจะไม่เห็นความต่างเลยนะคือนิดเดียวครับเราลองมาดูปลายทางเมื่อมันผ่านระยะไปสิบห้าเมตรกว่านะครับ ปลายของมันเนี่ยห่างกันขนาดนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ปลายทางของมันห่างกันถึงสิบหกนะครับ สิบหกเซนนะครับ จากจุดเริ่มต้นคือนิดเดียวนะปลายทางห่างไปสิบหกเซน ฉะนั้นเราการที่ใช้จุดที่เป็นฉากวัดลักษณะอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันไม่ควรทำครับมันโอกาสบ้านเนี่ยจะผิดพลาดสูงมาก ผมจะจำลองจากการเอา กระเบื้องแผ่นเรียบนะครับหรือไม้อัดเนี่ยเอามาวางดูนะครับ ผมวางไปในจุดนี้แล้วนะครับ อ่าเราสังเกตนะครับจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย มันต่างกันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตรหมายหมายถึงหมายความว่าหนึ่งเซนนะตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยที่มันเราคือเนี่ยหนึ่งเซน ที่ปลายทางมันนะฮะ ที่ปลายทางเนี่ยมันต่างไปสิบหกเซน นะครับถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยจุดเริ่มต้นตรงเนี้ยมันเพี้ยนกันไปสักห้ามิล ปลายทางนี้มันก็น่าจะไปประมาณแปดเซนนะ นั่นคือ ชี้ให้เห็นว่าไอการหาฉากลักษณะการล่อล่อเส้นแบบถ้าภาษาช่างอาจจะใช้คำว่าล่อเส้นไปกับแนว มุมของวัสดุเนี่ย วิธีอย่างเงี้ยก็ มันยังไม่ค่อยชัวร์นะครับมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ เกิดการผิดพลาดในการหาฉากได้นะครับพอเรามาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการที่จะหามุมตรงเนี้ย ทำยังไงให้มุมตัวเนี้ยมันได้ฉากแล้วมันก็ได้ฉากที่ถูกต้องด้วยแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยเดี๋ยวผมจะพักตรงเนี้ยไว้ก่อนแล้วผมจะไปทำความเข้าใจในเรื่องของ อ่าคำว่าสาม สี่ ห้าก่อนนะครับ